สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม All Star Tower Defense นะ ในครั้งนี้ผมก็จะมารีวิว Dio Over Heaven นะ แล้วก็จะเอามันไปลง orb ด้วยนะ จริงๆมันก็มาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่า นี่แล้วก็ต้องใช้
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่ออีกแล้ว ต้องใช้ Dio 5 ตัวเลยนะ แล้วก็โจนาธานด้วยนะอีก 5 ตัว แล้วก็ที่เหลือก็มีหมดแล้วนะ เรามา Evo กันเลยดีกว่า นี่ได้มาแล้ว Dio Over Heaven
เออใส่ดิใส่ดิใส่ไอ้ก่อไหลโชว์ดิ
เดี๋ยวใส่ดีกว่า เอาไอ้ตัวโง่ๆนี่ออกไปก่อน
เดี๋ยวเอาไอ้นูข้างหลังออกไปด้วยเอาไอ้นูข้างหลังออกไปด้วย
<laughs> โห
<laughs> อันนี้เอาออกไม่ได้อันนี้มันติดถาวร
โอ้ดูบังอ่ะ
นี่ก็จะได้มาแล้วนะ Dio Over Heaven เดี๋ยวเรามาดู stat เริ่มต้นกันเลยดีกว่านะ
<laughs> บังหมดเลย
แบบยังไม่อัพอะไรเลยนะ นี่ damage ก็จะอยู่ที่ 945 เลยนะ แล้วก็วิธีการโจมตีก็คือ 5 วินะ แล้วก็ ระยะการโจมตีคือ 30 นั่นเองนะ โอเค เดี๋ยว ตัดไปตอน ลง orb เลยดีกว่า
ไป
เอา
เมื่อกี้เราเลือกอะไรเมื่อกี้เราเลือกอะไร
normal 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 normal
normal normal normal
เอาละ
ใช่ป่าวะ
เฮ้ย
กูกด normal นะ
เอ้ย normal โอเค
กูกด normal กูกด
ใช่ป่าวะ
normal
normal normal นี่ไง
เออใช่เออเดี๋ยวเรื่องมาเรื่อง2,000กูว่าไม่ใช่นะ
<laughs> แย่แล้ว
ฮะ
ไม่มันอันนี้ถูกแล้ว
ใช่ป่าวะ
เพราะว่าไอ orb เลือดมันจะเยอะ
อ๋อ
ไม่เราเล่นกันสามคนไง
ใช่แล้วเลือดมันจะคูณยากกว่าเดิม
นักวิ่งมาแล้ว ด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงู
เอ้ยจีนอสด้วยจีนอสยิงจีนอส
ไม่ต้องห่วง อีน้อยมันจะเนี่ยช่างวงเนี่ยยิงหมดเลยเนี่ยทั้งวงเนี่ย
รู้จักเป้าจีนอสยิงจีนอสอ่ะ
โอเค ตอนนี้ก็ฟาร์มเงินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเรามาวางกันเลยดีกว่า ปึ๊บ นี่ก็จะเป็นเอฟเฟกเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน
นะ
เปิดให้สุดเลยดีไหมเนี่ย เดี๋ยวเรามาอัพขั้นแรกเลยดีกว่านะ มันก็จะเพิ่มแค่ damage เฉยๆนะ ต้องใช้ตังค์400 นะ แล้วก็จะเพิ่ม damage มา 400 นั่นเองนะ ปึ๊บ อัพไปละ โอ้โห ขั้นต่อไปก็เพิ่มแต่ damage แล้วเนี่ย โอเค เรามาอัพกันเลยดีกว่า เพิ่ม 945 damage 750 บาท โอเค เอฟเฟกต์ก็ยังไม่เปลี่ยนนะ ก็ยังเหมือนเดิม มาอัพเป็นขั้นที่ 3 เลยดีกว่า 1,000 บาทก็จะเพิ่ม 1,000 พลังโจมตีนะ ยังไม่มี skill ใหม่เลยเหรอ เฮ้ยนี่ไง ถ้าต่อไปจะเพิ่ม skill อะไรนี่ smash เหรอ โอเคเรามาอัพขั้นเป็นขั้นที่ 4 เลยดีกว่านะ จะได้ skill ใหม่ด้วยนะ เรียบร้อยโอ้โห damage 4,700 แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ
โอ้ไม่น่าเปิด เสียงมันดัง
เสียงไม่โคตรดังเลยอ่ะ
ไม่น่าแล้วกูมาเปิดตอนนี้ตอนมันตีพอดีด้วย
เฮ้ยเสียงโคตรดัง skill สายฟ้า
กูมาเปิดตอนตีพอดีด้วย
เบาเสียงดีกว่าเสียงดังเกิน ไม่คิดว่าจะเป็นท่านี้
ฟ้าผ่าของจริง
นี่ของจริง โอ้โหเสียงยังดังเสียงมันจะดังกว่าตอนพูดไหมเนี่ยเดี๋ยวพูดไม่ได้ยิน มันปรับเสียงลงอีกดีกว่า โอเคเรามาอัพกันเป็นขั้นที่5เลยดีกว่านะ ปึ๊บ ตอนนี้ damage ก็จะ 6,640 แล้วนะ ระยะ 40 ก็ dio over heaven นะมันจะอัพได้14ขั้นนั่นเองนะ แต่ก็ต้องใช้ตังค์เยอะนิดนึงนะในการอัพ
ไม่ดีโอเวนข้างล่างเนี่ยมันคือตัวปลอมตัวจริงอยู่ข้างบนเนี่ย
โยไม่เป็นนารูโตะก่อน
มีนารูโตะก่อนด้วยโหสุดยอดมาก เรามาอัพเป็นขั้นที่6กันดีกว่า ปึ๊บ ก็มีแต่เพิ่ม damage นะตอนนี้ยังไม่มีเพิ่ม skill อะไรเลยนะ
2,000 years later.
อัพไปเลยปึ๊บ เพิ่มแต่ damage โอ้โห ตอนนี้ damage ก็ 14,000 แล้วนะ เฮ้ย skill ใหม่ skill ใหม่ขั้น 9 อัพเลยแล้วกัน
The World แน่เลย
เฮ้ยแย่แล้วเฮ้ยตังค์ไม่พอตังค์ไม่พอ
ว่า The World ฮ่า
มึงแย่แล้ว
ฟาร์มเยอะแยะ
มันเริ่มกินตังค์แล้วต้องไปอัพบูมาเพิ่ม คือตอนนี้ปิดเอฟเฟกต์อยู่นะถ้าเปิดเอฟเฟกต์คือ
ไม่ ลง ก
คอมคือแบบจะระเบิดเนาะ
ูลงนี่ กูลงฟาร์มออฟไม่ได้ลงออฟ
นี่นะ dio over heaven ผมก็ยังไม่ได้อัพเพิ่มเลยนะก็ยังเท่าเดิมอยู่
ฟาร์มออฟเหรอ
<laughs> เดี๋ยวถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเปิดเอฟเฟกต์ให้ดู
เดี๋ยวมึงคาบูไอออฟเลยนะตอนนี้มึงมีตัวอะไรเก่งๆบ้าง
ปึ๊บ อันนี้คือเปิดเอฟเฟกต์ เนี่ยสภาพมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เออกูได้ออฟลดราคาแล้ว
สุดท้ายผมก็ต้องมาลงคนเดียวเพราะว่ามัน lag เกินไปนะลงกับเพื่อนแล้วมันโห <laughs> lag มาก lag จริงนะแล้วสุดท้ายก็ต้องมาลงโซโล่นั่นเองนะแล้วตรงนี้ผมก็ วางตัวดักไว้แล้วนะตัวกันเอาไว้นะเดี๋ยวมันจะมีตัวหลุดไปนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกันต่อเลยนะเดี๋ยวผมจะวาง dio over heaven ไว้ตรงนี้แล้วกัน เมื่อกี้ผมอัพไปถึงขั้น8เดี๋ยวผมอัพเลยแล้วกันตังค์น่าจะพออยู่แหละมีอยู่ 400,000 นี่อัพไปเลย ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคุณผู้ชมพอเราอัพเป็นขั้น7นะจะต้องใช้เงิน 3,000 นั่นเองนะแต่ว่าพอเราอัพเป็นขั้น8นะ นี่เลยมันจะต้องใช้เงิน 75,000 เลยนะเพื่ออัพเป็นขั้น9นะก็คือมันเงินมันจะโดดขึ้นมาจาก 3,000 นะกลายเป็น 75,000 เลยนะก็อุ้ยดังดังเอฟเฟกต์ดังเกิน ปิดเอฟเฟกต์ก่อน นี่ประมาณนี้แล้วกัน โอ้โห แล้วเอฟเฟกต์อย่างเยอะนี่ผมจะ lag เกินไปปะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเรามาอัพกันต่อเลยดีกว่านะ นี่ อัพเป็นขั้น 8 นะคุณผู้ชม มันก็ เอ้ย ไม่ใช่ อัพเป็นขั้น 9 นะ มันก็จะเพิ่ม skill ขึ้นมานะ แล้วก็ต้องใช้เงิน 75,000 นั่นเองนะ แล้วก็จะเพิ่ม damage มา 41,600 เลยนะ แล้วก็ เพิ่มระยะเป็น เอ้ย เพิ่มอีก 15 นะ โอเค เรามาอัพกันเลยดีกว่า
โอเค
ปึ๊บ นะ มันจะเปลี่ยน skill นะ ตอนนี้ดูว่ามันจะเป็น skill อะไรนะ โอ้โห เอฟเฟกต์เยอะมาก lag เดี๋ยวนะ อ๋อ มันตีฝั่งนี้ เอ้ยเฮ้ย อ๋อ มันจะเขาเรียกว่าอะไร ปล่อย stand ไปนะคุณผู้ชม แล้วก็เอาไปทุบตรงพื้นนะ มันก็จะเป็น damage แบบกว้างเลยนะ โอเค เดี๋ยวเรามาอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่านะคุณผู้ชม นี่ อัพไปเลยมันก็จะเพิ่ม damage 40,000 เลยนะคุณผู้ชม ก็อันนี้ก็ผมก็อัพไปแล้วนะ ตอนนี้ damage ก็อยู่ที่ 100,000 แล้วนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าก็เยอะมากๆเลยนะ โอเค เรามาอัพกันเรื่อยๆเลยดีกว่านะ เพราะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะ มีแต่เพิ่ม damage อย่างเดียวนะ โอเค ผมอัพไปเรื่อยๆแล้วกัน นี่นะ เฮ้ย นี่ไง อันนี้ขั้นสุดท้ายเลยนะคุณผู้ชม ultimate อะไรนี่ ultimate TS มันก็จะเป็น skill หยุดเวลานั่นแหละ นี่เลยนะ เดี๋ยวผมจะอัพต้องใช้เงิน 175,000 บาทนั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็จะเพิ่ม damage มา 80,000 ด้วยนะ damage ทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 350,000 นั่นเองนะคุณผู้ชมนี่ แล้วก็จะได้ skill Time Stop Ultimate นั่นเองนะ มันก็จะเป็น skill เขาเรียกว่าอะไร หยุดเวลานะคุณผู้ชม เป็นหยุดเวลาทั้ง map เลยนะ เดี๋ยวเรามาลองหยุดให้ดูกันเลยดีกว่านะ โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวผมมาหยุดเวลาให้ดูเลยแล้วกันนะ เพราะว่าตอนนี้มอนเริ่มเยอะแล้วนะ ตอนนี้ผมก็ตัดมาที่ wave 41 เลยนะ ก็คือ skill หยุดเวลานะคุณผู้ชม มันสามารถหยุดเวลาได้ ทั่วทั้ง map เลยนะ เดี๋ยวผมจะมาวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ จะดูว่ามันสามารถหยุดได้ทั่ว map จริงไหมนะ นี่เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่ แล้วเดี๋ยวอัพให้ตันเลยนะ นี่นะคุณผู้ชมตันแล้วเดี๋ยวผมจะใช้ skill หยุดเวลานะ time stop นะ โอ้โห ตอนนี้มอนก็เริ่มเยอะแล้วนะ เดี๋ยวเรามาหยุดเวลาให้ดูกันดีกว่านะ เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ด้วยแล้วกันนะ นี่นะ เปิดเสียงเอฟเฟกต์นะคุณผู้ชมสูงสุดเลยนะ ดูว่ามันจะมีเสียงอะไรไหม อุ้ยเสียงอันนี้ดังเกิน อันนี้ดังเกิน นี่ประมาณนี้นะ แล้วเราก็กด time stop นะคุณผู้ชม ปึ๊บ นี่นะ มันก็จะบอกว่า Sawarudo over heaven นะ แล้วก็จะหยุดเวลาทั่วทั้ง map เลยนะคุณผู้ชม แต่มอนเรายังสามารถตีได้นะ นี่นะ พวกมอนพวกนี้มันก็จะเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะยืนนิ่งๆ โง่ๆนะคุณอุ้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ดังเกิน มันก็จะยืนนิ่งๆนะคุณผู้ชมไอ้พวกมอนพวกนี้นะ นี่นะ อันนี้ก็หยุดเวลาเสร็จแล้ว มันก็จะหยุดเวลาได้ประมาณ น่าจะประมาณเกือบ 20 วิเลยนะคุณผู้ชม นี่นะก็ประมาณนี้เลย แต่ว่า cooldown ในการหยุดเวลาอีกครั้งมันค่อนข้างนานนิดนึงนะคุณผู้ชม แล้วเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะว่า ถ้าสมมติผมวางdio over heaven อีกตัวแล้วกดหยุดเวลานะ มันจะสามารถเขาเรียกว่าอะไรสแปมหยุดเวลาได้หรือเปล่านะ คือจริงๆผมลองมาแล้วแหละ แต่ว่าเหมือนมันไม่ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองให้คนดูดูอีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> ตอนนี้ก็เริ่ม lag และเอฟเฟกต์เยอะมาก นี่นะเดี๋ยวผมจะกดอัพไปให้ตันเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะหยุดเวลาให้ดูนั่นเองนะ นี่อัพตันแล้วนะ เดี๋ยวผมมา time stop เลยดีกว่า ปึ๊บ นี่อันนี้ผมกดหยุดเวลานะคุณผู้ชม แต่ว่ามันไม่หยุดนะ แต่ว่าเราก็เสีย skill ไปด้วยนะ ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไร น่าจะต้องรอ cooldown ของไอตัวแรกให้หมดก่อนนะ ถึงจะใช้ได้นะ อันนี้ที่ผมคิดไว้นะ ซึ่ง cooldown มันก็ค่อนข้างนานนิดนึงนะ เพื่อเป็นการเขาเรียกว่าอะไร ป้องกันการสแปมหยุดเวลา <laughs> มันขี้โกงเกินไปเหรอ เฮ้ย ตอนนี้ผมเริ่ม lag แล้วคุณผู้ชม frame rate เริ่มตกแล้ว เอาเป็นว่าผมขอปิดเอฟเฟกต์แล้วกันนะ นี่ ผมขอปิดไปเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าผมจะไปได้กี่ wave นะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาวางจีนอสก่อน นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ไอตัวแอร์พวกนี้พังบ้านผมได้เลยนะ ใจเย็นนะ ขอวางจีนอสก่อน ที่แย่คือผมมีตัวแอร์แค่ตัวเดียวคุณผู้ชม คือจีนอสผมมีแค่นั้น แย่ละ แย่แล้ว เฮ้ย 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 เป็นได้แค่นี้จริงเหรอ เฮ้ย ใจเย็นครับ ใจเย็น <laughs> ไม่น่าเลย ผมมีตัวตีแอร์แค่ตัวเดียวนะคุณผู้ชม เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีเลย มันหลุดมารัวๆเลยนะ เอาเป็นว่าผมมาเอาตัวมาวางเล่นๆแล้วกันนะ เอาซันจิมาวาง เอาแหลกแล้วเมื่อกี้ โอเคมาเรามาวางซันจิเลยนะ ถึงความจริงบ้านผมจะใกล้แตกแล้วก็เถอะ <laughs> เรามาดูสภาพบ้านเราตอนพังดีกว่านะคุณผู้ชม <laughs> โอ้เลือดติดลบ เลือดติดลบ 60,000 โอ้โห 100,000 แล้ว โอ้ 200,000 แล้ว โอ้โห เรียบร้อยครับผม สรุปมาได้แค่ ได้กี่ wave วะเมื่อกี้ ดูไม่ทันนะคุณผู้ชม น่าจะประมาณ 40 กว่า wave มั้ง คือผมมัวแต่วาง dio over heaven เพลินนะ จนลืมวาง G North เลยนะ โอเคคุณผู้ชมที่ผมลง orb ไปเมื่อกี้นะ ก็คือ dio over heaven ผมเลเวล 5 นะ เพราะว่าผมไปลง story มาตาหนึ่งนั่นเองนะ เลเวลก็จะเยอะกว่าเดิมนิดนึงนะ เพราะว่าตาแรกที่ผมลงกับเพื่อนอะเลเวลมันยังอยู่ที่ 1 นะ แต่ว่าหลังจากนั้นผมไปลง story มาตาหนึ่งนะ ทำให้เลเวลมันเพิ่มมานั่นเอง <laughs> แล้วนี่ตัวอะไรนี่ไททัน โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ด้วยนะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า
Bye bye.